สวัสดีครับพี่น้อง แพรวาชวนตาหน่อยไปเอาปลา ไปหาเมืองปลาครับผม ไปหาซื้อปลามาส่งให้พี่ให้น้อง แต่ว่าหิวข้าวก็เลยขี่รถหลบลงมาข้างทาง หลบรถมาข้างทางมาซื้อตำบักหุ่งครับผม มากินข้าวข้างทางกันครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กับปิ้งไก่ มา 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 สวัสดีครับพี่น้อง มา ปิกนิก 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 โอ้ย เสียก็ได้ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับผม
มาเด้อ กินข้าว
มา กินข้าวนำกัน ตำป่า พี่ ตำป่า เฮาต้องมากินกลางป่า ริมสระน้ำครับผม ครับ หาข้าวเจ้าที่บ่
หาแล้ว
ลืมล้างมือ
ว่าจะกินปิ้งปลาดุก บ่มี มีอยู่ เพิ่นบ่ทันได้ปิ้ง
มาแบบอนาถานิดนึงพี่น้อง สิกินกับพื้นก็บ่ได้ มันจืด ก็
แซ่บ
แซ่บดีพี่น้อง เพื่อตำหุ่ง ได้ยินเสียงบ่ จอดรถกินกลางทาง <coughs> ส่งลูกแล้วก็มาเลย ปิ้งไก่
ไปไสก็ขาดบ่ได้ตำบักหุ่ง
แซ่บแซ่บ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง
อุ้ย ไม่ถึงเลย ล้ม หอยไว้ทับไป ล้มมาแล้ว
พักพัก เดี๋ยวออกเดินทางเดี๋ยว ปวดคอ
หนัก
ย่อ ญาติพี่น้องมาเห็น
ข่อยเตี้ยเลยข่อยคอดีอยู่
ครับ
บ่ทันได้ฮอดเด้นี่พี่น้อง จอดกินข้าวก่อน
เอาเบิ่งก่อน ภาพบักอย่างชัด
กินข้าวจั่งซี้แซ่บเนาะ กินข้าวจั่งซี้แซ่บหวะ
กินข้าวปลา งานจะแล้วแล้ว จะแล้วแล้ว ก็เลยหยุด พาแพรวามาหาเลาะซื้อปลา ผู้ใดอยากได้ปลาดุกปลา ขาวปลาหยังก็สั่งได้เด้อพี่น้อง ปลาหลายคือมึง
อยากบ่มีปลาหลาย อีหลีเด้เนาะ
ปลาเริ่มเข้าแล้วพี่น้อง โอ้แซ่บ
เขาเจ้าเนี่ย
ไป
ไปแล้ว เด็กน้อยนักเรียน นี่ว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เฮ็ดหยังน้อ ใช่ไหม
เป็นหยังกินข้าวครับพี่น้อง ตำมั่ว ได้ทุกอย่าง ครับ
แซ่บ นี่กระดูกอ่อนนะ
เดี๋ยว
กัดบ่เข้า
กัดบ่เข้า
ป้ากินก็ต้องกินผู้เดียว
ครับ
คนติดเนี่ย
พาพี่น้องมาอนาถาคักเนาะ โทษนะ ไป แค่ว่าไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ